ว่าคงไม่มีปอร์เช่ที่ ดีกว่าบาร์โค้ดแล้วในช่วงที่ผ่านมา ขอบคุณครับ วันเนี้ยผมว่าหลายๆคนอาจจะรู้อยู่แล้วแหละว่า คือผมเป็นคนไม่ได้ห่วงคนอยู่แล้วอะวันนี้ผมอยากให้บาร์โค้ดเขาออกไปเติบโตจริงๆสอนเขา ฝึกเขาจนจุดที่เขาต้องออกไปเผชิญโลกเองได้แล้วเนาะในวันนี้สำหรับผมผมสบายใจตรงที่ว่าบาร์โค้ดอะเขา จะมีคนที่รักเขามากๆดูแลเขาอยู่ซึ่งแน่นอนก็คือแม่เขา เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ผมเปิดโอกาสให้ทุกคนได้มาแบบมาน้องที่ผมแบบเห็นเขาเติบโตมาจนวันนี้เขาเป็นคนเนี้ย ได้ไปทำงานกับคนอื่นๆด้วยก็เลย ฝากด้วยฝากเป็นกำลังใจให้บาร์โค้ดด้วยแล้วก็เราไม่ได้ห่างกันไปไหนเรายังอยู่ใกล้กันเสมอ
ขอบคุณพี่ปอนมาก ที่เหมือนช่วยชี้เส้นทางให้บาร์โค้ด รู้กัน เหมือนชี้เส้นทางให้บาร์โค้ด และเราก็คือนึกถึงบุญคุณเขาตลอดเวลาและชื่นชมและเชื่อฝีมือเขา Be On Cloud เป็นจุดเดียวที่ทำให้เราเชื่อที่จะฝากลูกเราไว้
มีจุดยืนที่แบบอยากให้น้องเป็นงานที่คุณภาพ ไม่ใช่งานธรรมดาทั่วไป ซึ่งวันนี้ได้เล็งเห็นแล้วว่าน้องอ่ะ มีคุณภาพนั้นจริงๆ ตามที่พี่ปอนวางเส้นทางไว้
แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือบอกโค้ชตั้งแต่ครั้งแรกว่าโค้ชเป็นคนที่โชคดีมากนะ มีคนคอย support โค้ชไม่ใช่แค่พี่ปอนคนเดียวนะ แต่คนทั้งหมดเนี้ย คนที่เขาแบบแค่เห็นบาร์โค้ดแล้วเขาพร้อมจะ support โค้ชอะโค้ชโชคดีมากเลย ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นก็ตาม โค้ชต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆตรงเนี้ยแบบที่สุดในโลกเลย เพราะว่าเขาก็คือแบบเขาคือพลังเขาคือพลังที่แบบใครหลายๆคนอยากจะได้แรงนี้มากๆเลยค่ะ แต่ว่าบาร์โค้ดได้รับแล้วอยากให้โค้ชแบบขอบคุณอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นแบบเรื่องดีหรือเรื่องแบบไหนก็ตาม คือเรารู้สึกว่ามันคือทุกสิ่งที่จะสอนให้น้องอ่ะโตขึ้นในทุกๆด้าน แล้ววันเนี้ย I'm so proud of you.
พี่เป็นคนที่ทำให้ผมเป็นคนที่ดีขึ้น ทำให้ผมได้รู้จักอะไรมากขึ้น พี่แม่งคือทุกสิ่งทุกอย่างจริงวะ รักรัก
แต่เราเป็นแฟนนายไม่ได้หรอก
เอ้ย อะไรวะ พี่ปอน
ครับ